ฮ่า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 
ต้องเข้มขึ้นทุกเวที
ถึงสักที เอ๊ะป้าย อืม ป้ายนักแคสเกมเหรอ เอ๊ะ เขายังไม่หมดเขตนี่
ผ่อนเบาๆได้วงเงินสูงกรุงศรีเรื่องเงินเรื่อง
เฮ้ยไปนั่งโต๊ะดีกว่า ฮะอ้า ทำไมไม่มีที่นั่ง ฉันต้องการที่นั่ง เอิมนี่ สามารถ มาขอที่ฉันได้นะ ถ้าจะเอาพวกน้ำหรืออะไร เออ เอิมฉัน ไม่มีที่นั่งน่ะ ทำไงเหรอ เออ อืม คิดก่อนนะ อ่ะฮะ ฮะ What เธอช่วยหลบไปไหนก็ได้ ชึบ โอ้ยตาย ขอโทษนะครับ มีใครอยากจะนั่งเก้าอี้เล็กๆไหมครับ ดิฉันค่ะดิฉันอยากจะนั่ง ได้เลยครับ เอ่อ อึ๊บ เอ่อ วางไว้ไหนคะ คุณวางไว้ตรงนั้นครับ อึ๊บ วางใกล้ๆนะคะแบบ ระวังจะไอ้นี่ครับ เอ่อ ลินดา ขอบคุณมากเลยนะ อึ๊บ นายช่วยได้เยอะเลย อือฮึ เออ ขอโทษนะคะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เออ นี่เธอมาทำอะ เออ คุณสวยจังนะคะ อ่าฮะ ฉันนี่มันนั่งไม่ได้เลย เธอชื่ออะไรหรอ ชื่อลินดาค่ะ ฉันชื่อไอร่านะ อ๋อค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณมาทำอะไรที่สตูดิโอเหรอคะ พอดีว่าวันนี้ เออ นัดกับแฟนไว้นะจ๊ะ ที่นี่เขามีคนที่ฉันชอบอยู่ ก็เลยมาหาเขานะจ๊ะ อ๋อจ้ะค่ะ ครับ number ห้าสิบครับ เออ number ห้าสิบเข้าห้องได้ครับ ค่ะ number ห้าสิบครับ เอาจะเอาแบบไหนครับ จะเอากล้องแบบไหนครับ เอิมงั้นขอเอาเป็นแบบโฟกัสสุดๆเลยนะคะ เออได้ครับ เชิญเข้าก่อนนะครับ เอิมเอาแบบโฟกัสเพื่อน โอเคได้เลย ชึบ อืม
ใช่อีเอียน
อืม
ข้ารู้มาว่า เจ้าเป็น
เรียบร้อยแล้วอือฮึขอบคุณ
ผู้มีตระกูล บรรพชนของเจ้าบัณฑิตใช่ ความ
เดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรกินก่อนนะพอดีว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ดนตรี โคลงกลอน
อือฮึฉันไปซื้อข้าวเช้าแป๊บหนึ่งนะ
เป็นบุคคลที่
อ้าวนายเข้าไปทำไมในสตูดิโอ เอิมนั่นสิคะ เออพอดีว่าฉันผิดอ่ะ เออฉันต้องไปตลาดนัด
พอเรื่องถูกเปิด
ตลาดนัดเปิดแต่เช้าเลยสิ ก็ใช่อะค่ะ
ต่อให้ไม่เห็นแก่บรรพบุรุษแล้ว
คิวเมื่อถึงคิวที่ยี่สิบเจ็ด คิวยี่สิบเจ็ดครับ
พิจารณามาสามครั้งแล้ว เป็นเพราะอะไรกัน
เอิมขอบคุณมากเลยนะคะ เออไม่เป็นไรครับ เอิมทั้งหมดสี่สิบบาทครับ อันนี้ค่ะ จึ๊งขอบคุณมากนะครับ ค่ะ
ไม่มีข่าวคราวมา
ผมวันนี้เราได้เงินเยอะจริงเนาะ
เขาน่ะกลับมาแล้วเขาสอบเป็น
ซูชิก็อร่อยอร่อย
ของน้องเป่าเหรอ
เฮ้ เอ่อ เอ่อ number ยี่สิบเจ็ดครับ เออค่ะค่ะเอ้ยห้าสิบเจ็ดครับ ค่ะค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ เอิ่มเชิญเข้าห้องได้เลยครับ ค่ะ เอิ่มจะเอาแบบไหนครับ เอาแบบโฟกัสสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีรูปหัวใจสีชมพูไหนครับ พี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนเลยนะครับ ค่ะ
ข้าจะตีเจ้า
เออเพื่อนเอาแบบโฟกัสแล้วก็มีหัวใจสีชมพูด้วย เอาได้เลย
เหลือแต่ข้ากับท่านแม่ อยู่กันสองคน
อืม
แม่สามีดีกับเจ้า
ที่เหลือก็เสร็จแล้ว
รักเหมือนไม่เคย
ขอบคุณมากเลย
ไม่ควร
เมื่อถึงคิวของลินดา
และยังฆ่าเขา
number ห้าสิบเก้ามาแล้วครับ
เป็น
ขอบคุณมากเลยนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่ค่ะ
จากบรรพชน
ตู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 ขอบคุณมากครับ ค่ะ
จะพัวพันกับเรื่องนี้ได้อย่างไรเหรอ
อมลินดา เธอ number ห้าสิบเก้าไม่ใช่เหรอ
ท่านแม่ของ
ค่ะ เอ่มลินดา
แต่ก็เพราะที่แม่หลงเชื่อความ
เ
แม่ถึงข่าวท่านแม่
อ่มลินดา
แล้ว
ลินดา
ดีแน่ๆเลยอ๋ออาซอต่างหากล่ะที่ต้องจอนให้
ลินดา
ไม่ต้อง
ลินดา
ข้าสบายดีอย่ารบกวน
ลินดา โอ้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 อะไร อะไร
กลัวหมอมากนะคงยิ่งจะแย่
เฮ้ย ถึงคิวเธอแล้ว
เองต่างหากรู้ไหม
เอิมไปเลยนะ อยากได้กล้องแบบไหนล่ะ เอาแบบสวยที่สุดเลย ได้
ปกติรักษาก็ไม่คิดเงินอยู่แล้ว ข้ารู้พวกท่านไม่ค่อยมีเงินมาหาหมอนักนะ
เข้าห้องเลย
ดีกว่านะ
โอเค เอิมเอากล้องสวยสุดนะ อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
สวยสุด จึ๊บ
ตอนแรกท่านแม่ก็ไม่เชื่อ
จึ๊บ
จนกระทั่ง
ฉันยังกินซูชิไม่หมดเลยใช่ไหม มันกี่ชั่วโมงแล้วรู้ไหม
ท่านว่าไงนะ ก็หมอรู้นะสิคะ พอใจที่ใจนี้ต้องคิดไม่อั้นเลยทีเดียวนะนะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ เออ มาถ่ายเร็ว เออครับครับครับ
เป๋จริงๆนะ
จึ๊บจึ๊บ
ลูกท่านหายไปตั้งเป็นปีข่าวคราว
ค่ะก็เอบก็แบบนี้นะคะบลาบลาบลา เมื่อลินดาทำเสร็จ บลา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 แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอิมพอแล้วล่ะ โอเคครับ จึ๊บ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ข้างนอกครับ ค่ะ เอิมจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนได้นะครับ เออค่ะ เอิมมารับใบเสร็จก่อน ครับ เอ้ค่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ครับใบเสร็จ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ ครับ เอิมแม็กทั้งหมดเท่าไหร่เหรอ ทั้งหมดก็ ฟรี ฮะ ฟรีสำหรับฉันทำไมล่ะ ไม่ได้นะนะไม่เป็นไรหรอก เธอเป็นเพื่อนฉันนี่ เออขอบคุณมาก เออพรุ่งนี้มาทำต่อนะ ได้ เอิมฉันจะมาทำเกี่ยวกับ อะไรดี ก็คิดเอาเองนะ เพราะว่า สตูดิโอฉันมันคิดให้ไม่ได้ โอเค ขอโทษ เออไม่เห็นต้องขอโทษเลย เอองั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมมานะ จ้า